สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี FC ต้าไมโครสเมืองทุกท่านครับผมคลิปนี้เดี๋ยวต้าไมโครสเมืองนะครับจะมา แนะนำนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะปลูกทุเรียนนะครับอันนี้ก็สอบถามจากคนขับมานะครับ จากอาจารย์บอยนะครับวิธีการปลูกทุเรียนนะเอาสองแบบนะครับที่พี่บอยกำลังทำอยู่ คือการยกโคกปั้นโคกปลูกทุเรียนนะครับมันจะมีอยู่สองแบบนะครับเนี่ยครับกับอีกแบบนึงก็คือแบบอาจจะว่าปั้นแบบยาวเลยยกโคกยาวเลยนะครับแบบที่ว่าเป็นนะแต่ว่าผมจะพูดในการยกโคกแบบเป็นแบบนี้นะ เนี่ยครับ มันจะมีสองแบบที่พี่บอยบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับสำหรับคนไม่ขับแมคโครก็คือมันจะช้านะครับแต่มันจะดีกับเจ้าของสวนก็คือการตัดหญ้าการดูแลรักษานะครับเวลาตัดหญ้ามันจะง่ายนะครับปั้นโคกคือมีสองแบบคือแบบกระทะคว่ำนะครับกับแบบแบนนะครับแบบนี้คือแบบกระทะคว่ำเลยนะครับ มันจะทำยากนะครับจะใช้เวลานะครับยากมากมันไม่เหมือนแบนถ้าแบนปุ๊บเรายกขึ้นมาปุ๊บเราก็ปั้นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแมคโครไปแป๊บเดียวครับเสร็จง่ายแต่แบบนี้คือกระทะคว่ำทำยากมากเพื่อให้เป็นแบบนี้ครับเนี่ย แต่คือข้อดีคือ เวลาเขาทำเสร็จเพื่อนมันตัดหญ้าง่ายนะครับตัดหญ้าง่ายมากเนี่ยสังเกตนะครับแมคโครจะช้านะเพราะต้องใช้เวลาในการทำนะครับคนขับต้องมีฝีมือด้วยนะครับในการทำแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ง่ายเนาะ มันไม่เหมือนเรายกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ปั้นเลยนะครับทำให้มันแบนมันจะง่ายแต่นี่เสร็จนานแล้วครับเนี่ย มันก็เลยจะช้าหน่อยนะครับพอดีเจ้าของสวนเขาอยากได้แบบนี้นะครับเพราะว่า หนึ่งมันดีต่อการตัดหญ้านะครับดูแลนะครับ แต่ถ้าว่าแบบอีกแบบนึงแบนแต่ว่าเวลาตัดหญ้าตัดอะไรมันยากพี่น้องนะครับ เนี่ยครับอันนี้สามารถใช้รถไถใช้อะไรได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าว่าเป็นแบบแบน มันต้องใช้แค่เครื่องตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับมันไม่สามารถเสียบไปขึ้นไปตัดข้างบนได้นะครับเนี่ยนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคนขับนี่ต้องใช้ฝีมือครับเหมือนจานบอยเนี่ยนะครับ เนี่ยครับดู ใช้เวลานานอยู่ครับ ตอนแรกผมคิดผมถามนะต้าไมโครเสมืองก็สงสัยนะ ว่าพี่บอยทำไมมันช้าจังพี่ ทำไมผมสังเกตว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับทำไมมันไม่ทำแบนเหมือนเมื่อก่อนอ๋อแกบอกว่า ทำแบบนี้มันดีแต่มันช้าสำหรับคนขับแต่เจ้าของสวนเขาชอบแบบนี้ เวลาการดูแลรักษาการตัดหญ้าอะไรพวกนี้มันง่ายนะครับแกบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนเขาจะได้แบบไหนแต่ถ้าคนมองไม่รู้นะครับมองไกลๆก็ว่าเฮ้ย แมคโครคันนี้ทำไมช้าจังทำไมปั้นโคกทำไมช้าทำไมกระต๊อกกระแตกเหมือนเล่นอยู่เนี่ยเหมือนเล่นอยู่แบบเนี้ยเหมือน เฮ้ยช้าจัง คนไม่รู้ก็จะบอกว่าโอ้ยลีลากินชั่วโมงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ งานแบบนี้คืองานปั้นโคกแบบกระทะคว่ำเนี่ยต้องใช้ฝีมือมากครับพี่น้องนะครับนี่ สำหรับบางคนนะที่ยังไม่รู้นะครับก็เลยอธิบายให้ฟังนะครับ ที่อาจารย์บอยกำลังทำอยู่นะครับเนี่ยคือการ ปั้นโคกนะครับแบบกระทะคว่ำนะครับเนี่ยครับ คนขับไม่รู้คนดูคนมาเห็นก็คิดว่าแมคโครคันนี้ลีลาใช้ กินชั่วโมงนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพี่น้องนะครับ ทำยากมากนะครับต้องใช้สมาธินะครับ เพื่อให้จะให้เป็นกระทะคว่ำนะมันไม่ง่ายครับเรื่องแบบนี้นะพี่น้องนะครับ ตอนแรกก็สงสัยนะครับเนี่ยครับกับเจ้าแคท3 3 3 2 3 GC New Logo นะเนี่ยครับกว่าจะได้แต่ละตัวนี่ แต่ละกองนี่ยากมากครับ นาน เนี่ยครับ จานบอยนะครับนี่นะครับเทคนิคเล็กน้อยนะครับแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะบางคนยังไม่รู้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครเมืองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้สามารถตัดหญ้าได้ทั้งรถนะครับทั้งอะไรได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าว่าแบบแบน รถไม่สามารถขึ้นมาตัดได้นะครับโอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครเมืองด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ